ครับสวัสดีครับพ่อพี่น้องมาพบกับช่องอ้ายทอง ออนทัวร์ก่อนนะครับเนาะวันนี้ก็ได้มีเมนู ผัดหอยบิดนะพี่น้องหอยบิด ตัวบักง่ายเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่พี่น้อง อืม อยากครับผัดใส่ เหล้าขาวนะพี่น้อง มาครับมามากินกันครับ ครับก่อนอื่นก็ ขอแกะจังหน่อยก็ได้ครับเด้อ โอ้ย ว้าย แห้งยาวอยู่พี่น้อง มันก็เป็นกับแก้มนะครับเนาะไม่เป็นกับข้าว มามามาครับมากินกัน อืม พี่น้อง โอ้ยยังไงเลยครับ น้ำก็แซ่บพี่น้อง อืมเจอไปโบกเดียวพี่น้องมันเหงื่อแตกเลยครับ โอ้ยกินมือหรอพี่น้อง นี่ บ่แพงพี่น้องหอยบิดโลละสี่สิบบาท สามกิโลร้อยขึ้นมา สุกหลายมันหดพี่น้อง นะครับ <coughs> บวกหนึ่งหูสันซองรองนะครับเนาะ กันบวกสองนี่ก็สิหูสันทีรีแล้วพี่น้องเอ้ย มาครับเนาะ อ้าว เฮ้ย เสียบหลาย อืมพี่น้อง เต็มหูเลยครับหอยไงครับหอยไง โอ้ยเสียบพี่น้อง เสียบอย่างนี้เลยพี่น้องเอ้ย